พ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel มาครับมาครับวันนี้ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วครับ วันนี้ เปลี่ยนร้านมั่งครับวันนี้ครับ หมูน้ำตกครับวันนี้ครับหมูน้ำตก
ราคาของอยู่ ขอก่อนน้อยไป
หมูน้ำตก น้ำตาล
อืม
มาครับ ปรุงกันครับพ่อแม่พี่น้อง ปรุงก่อนนะครับ ใส่น้ำส้ม ใส่พริกป่น ใส่น้ำตาล น้ำปลานิดนึง น้ำตาลอีกหน่อยนึงครับ ใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันนะครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ เป็น FC จากจังหวัดไหนครับ รับชมกันตอนกี่โมง2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ก็ ทักทายเข้ามาได้ครับ ไม่ติดกันไม่กรอบหมดอย่างเงี้ยวันเนี้ย
อืม ทำไม่ดีจะไปถ่ายรูป แม่นนะคะ ขอถ่ายรูปนะ เอานะ
ใครที่เข้ามารับชมและยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ เป็นกำลังใจให้เด็กจังหวัดตราดด้วยนะครับกับช่องเล็กๆ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ในอ้อมกอดด้วยนะครับ นี่ครับ มีนี่ด้วย มีกรอบครับ เกี๊ยวกรอบ นี่พ่อแม่พี่น้องครับ มีกรอบๆด้วยนะครับ ไปครับไป กรอบ สำลักเลยครับ ฝนตกตอนเช้า <coughs> ครับจังหวัดตราด ช่วงตี 4 ตี 5มั้ง <coughs> ตับครับ <coughs> คำใหญ่ๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมนูง่ายๆครับ นี่
ไม่เอากรอบๆแล้วเหรอ กรอบๆอ่ะ ไม่เอา
เอาไป ไปสิ กินหมดเลย เหมาไปเลย ยังไม่อิ่มมันนอนไม่หลับ นี่ครับ คำนี้ เพื่อพ่อแม่พี่น้องครับ เด็ดเท่านั้น เยี่ยม โอ้ย อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็จะมีแบบนี้แหละครับ ซื้อบ้าง ทำกินเองบ้างอะไรบ้างครับ แล้วแต่ครับ พ่อแม่พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ช่องเล็ก ๆ ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เด็กตราดด้วยครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เอาครับ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดกระดิ่งด้วยครับ